I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the
เอาละครับก็ได้ทดสอบตัว Streetfighter V2 จบลงไปแล้วนะครับในช่วงบ่ายวันนี้ ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ฮะประมาณสัก 2 ปีก่อนเนี่ยผมเคยขี่ตัว Streetfighter V4 ที่สนามช้างเซอร์กิตแล้วนะครับ คือมันเป็นรถที่ดิบมาก ๆ เลยครับสำหรับรถ Super Naked ที่แบบมันมีพละกำลังดุดันมาก ๆ ครับ แต่ว่าก็มีความเบาคล่องตัวและขี่สนุกได้ด้วยครับ อย่างการขี่ในสนามฮะพอเขาปรับลดเครื่องยนต์มาเป็นตัว V2 ครับ จากสัมผัสแรกเลยที่ผมขี่เนี่ยก็รู้สึกว่าหน้ามันเบาพอสมควรนะครับ แล้วก็ช่วงตำแหน่ง hand position ของมันเนี่ยค่อนข้างเตี้ยดูจิกต่ำ แล้วก็ระยะแฮนด์ไม่ได้ยาวมากครับ แต่เนื่องจากความสูงเบาะเนี่ยมันจะค่อนข้างสูงพอสมควรและท้ายจะเชิด เพราะว่าอิงพื้นฐานมาจากตัว Panigale V2 นั่นจึงทำให้ท่านั่งครับมันจะจิกลงสักหน่อยนะฮะ ถ้าเกิดขี่ในเมืองนานๆ หรือขี่ยาวๆเนี่ยผมมองว่าอาจจะยังเมื่อยอยู่ได้พอสมควรครับ แต่ถ้าเกิดได้ลองขี่คือวันนี้ต้องบอกว่าฝนตกด้วยครับ แล้วผมได้ลองทั้งในส่วนของ Wet Mode Road แล้วก็ Sport ครับ คือสปอร์ตเนี่ยต้องบอกว่า feel นี่แทบจะไม่ต่างจากตัว Panigale V2 เลยครับ คือขุมกำลังของมันการตอบสนอง Response คันเร่งคือดิบมาก แล้วก็ Quick Shift นี่คือต่อได้เนียนทำได้ดีกว่าตัว Desert X ที่เพิ่งขี่เมื่อเช้าอีกครับ อันนี้คือเป็นจุดที่พอผมขี่แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย สนุกอะมันมากจริงๆในรถแนว Streetfighter คือมันพลิกง่ายครับ หน้ามันคมพลิกเข้าได้ไวนะครับกับรถสไตล์นี้ แต่จุดสังเกตมันก็มีอยู่พอสมควรครับ ด้วยความที่ชื่อมันเป็น Street มันอาจจะเหมาะกับการขี่ในเมือง แต่จากที่ผมได้ลองขี่แล้วเวลาเลี้ยววงแคบครับ คือตัวแฮนด์ของมันเนี่ยองศาการเลี้ยวเนี่ยมันจะเลี้ยวได้ค่อนข้างต่ำพอสมควรครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเลี้ยววงแคบหรือกับรถที่พื้นที่แคบๆเนี่ยอาจจะต้องระวังกันสักนิดนึงนะครับสำหรับ รายละเอียดเวลาที่เราอาจจะต้องขี่ในทางที่มันซอกแซกพื้นที่จราจรอะไรพวกนี้ครับค่อนข้างน้อยนะอันนี้ก็คือเป็นจุดที่ต้อง concern ครับกับน้ำหนักตัวผมรู้สึกว่าช่วงแรก ๆ ที่ยังไม่ชินครับเวลาเราพลิกเข้าไปเนี่ยด้วยความที่หน้ามันค่อนข้างเบาครับต้องบอกว่าเบามากเลยเวลาเราหักเลี้ยวเข้าไปเนี่ยแต่น้ำหนักอ่ะมันจะกองลงตรงกลางซะเยอะนะครับทำให้เวลาพับเลี้ยวในช่วงแรกผมยังรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะเป็นจังหวะเดียวมันเหมือนจะเป็น 2 จังหวะคือหน้าเข้าไปก่อนแล้วก็ตัว body เนี่ยค่อย turn ตามครับอันนี้ก็คือเป็นจุดสัมผัสแรกที่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะแปลกสักนิดนึงแต่พอได้ลองขี่ ตอนช่วงที่เป็นเขาที่เป็นลักษณะโค้งแบบขวาซ้ายเป็นซิกแซกนะครับแล้วก็เป็นโค้งแบบต่อเนื่องอะไรพวกนี้ฮะมันเป็นรถที่คล่องแคล่วหน้าไวแล้วก็ขี่ได้แบบสนุกมากๆครับอันนี้คือจุดที่ประทับใจแต่อีกจุดหนึ่งครับที่ผมรู้สึกว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียในตัวก็คือเรื่องของระบบการสะเทือนของมันทางด้านหลังตรงนี้ผมรู้สึกว่าตัวโช้คอัพทางด้านหลังครับมันเป็นโช้คลักษณะวางนอนแล้วอันนี้คือการ set standard จากโรงงานนะครับแล้วผมขี่คนเดียวน้ำหนักตัวประมาณ60เนี่ยยังรู้สึกว่ามันออกไปทางแข็งมากๆเลยจากที่เมื่อเช้าเราขี่ Desert X ครับคือมันจะมีการซับแรงที่ดีแล้วก็มีความยืดหยุ่นพอสมควรแต่เจ้านี่ครับคือเวลาผมขี่แล้วเจอพวกรอยต่อถนนหรือเวลาจะเบรกหนักๆลงเนี่ยครับมันจะแบบดีดก็อาจจะเจ็บท้องน้อยได้นะอันนี้คือเป็นการ setting ซึ่งไม่แน่ใจว่าอาจจะปรับขัน preload ให้มันต่ำลงได้อีกครับก็จะทำให้ขี่ได้ comfort มากขึ้นโดยสรุปแล้ว Streetfighter V2 สำหรับผมผมมองว่ามันเป็นรถที่มี character แตกต่างจากรถ Naked ทั่วไปที่คนมองว่า Naked ทั่วไปเนี่ยมันจะเป็นรถที่ดูขี่ได้สบายมากกว่าตัวสปอร์ตแต่สำหรับตัวนี้ครับที่อิงพื้นฐานมาจากซูเปอร์สปอร์ตอย่าง Panigale V2 เนี่ยผมมองว่ามันแทบจะไม่ได้แตกต่างกันมากเลยครับแตกต่างกันในเรื่องของ riding position สักหน่อยเพียงเท่านั้นครับแล้วก็ความดุดัน aggressive ของมันเนี่ยถือว่าสูงมากพอสมควรครับถ้าเกิดใครมองว่า V4 มันมากเกินไปก็มอง V2 ก็ได้ครับเพราะ V2 เนี่ยด้วย character เครื่อง 2 สูบ L-Twin ผมว่ามันดิบพอสมควรนะครับ V4 ในบางจังหวะผมยังแอบรู้สึกว่ามันดูจะ smooth มากกว่า V2 คันนี้เลยด้วยซ้ำครับก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจก็เดี๋ยวรอกันอีกสักทีนึงนะครับเพราะว่าตัว V2 เนี่ยครับแม้จะเปิดตัวไปแล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีการส่งมอบในประเทศไทยนะครับเนื่องจากอาจจะเกิดจากเรื่องของ chip shortage นะครับช่วงนี้ยังไงก็เดี๋ยวอาจจะรอกันสักครู่หนึ่งแต่โดยสรุปแล้วมันเป็นรถที่ขี่สนุกมากๆจริงๆเลยครับสำหรับการทดสอบในวันนี้